สวัสดีครับวันนี้Tira Mobile ช่วงนี้ครับปลายเดือนสิงหาคม วันนี้ครับทางแอดมินจะมาอัปเดตสถานการณ์ไวรัสแล้วกันนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเข้าเยอะนะครับสำหรับมือถือ Android วันนี้ครับตัวอย่างก็จะเป็นยี่ห้อ realme ส่วนยี่ห้ออื่นครับเหมือนกันเลยหลักการเหมือนกัน พอดีมีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์ถามมาเดี๋ยวทำให้ดูนะครับเจองานสดๆเลยนี่ครับ เราก็จะมาดูหน้าตาไวรัสตัวใหม่ๆนะครับที่หน้าตาแปลกๆก็อย่างแรกเลยครับให้เราเปิดโหมดเครื่องบินนะครับเพื่อเป็นการตัดวงจรอินเทอร์เน็ตนะ นี่ครับเปิดเรียบร้อยแล้ว ในระหว่างเปิดนะครับก็ยังมีโฆษณาเด้งขึ้นเรื่อยๆนะครับ การจัดการแป้นพิมพ์ก็จะเด้งขึ้นแข่งกับโฆษณาทำให้น่ารำคาญเล่นแทบจะไม่ได้เลยครับนี่ครับเห็นไหมครับ มาเรื่อยๆเลยนะครับนี่มือถือ Android ทุกยี่ห้อนะครับเข้าไปที่การตั้งค่าการจัดการแอป นะครับนี่ครับการตั้งค่า หาคำว่าแอปให้ได้นะครับแอปให้ได้ สำหรับรุ่นนี้นะครับ realme มันจะบอกว่ามีแอปที่ทำงานล่าสุดก็น่าจะเป็นแอปไวรัสนี่แหละครับนี่ครับไอ้3ตัวที่อยู่ด้านบนเห็นไหมครับนี่ครับให้เราพยายามเข้าไปที่การตั้งค่าจัดการแอปให้ได้นะครับนี่ครับไล่ลบออกให้หมดเลยนะนี่ครับ2048ถอนการติดตั้งนะถอนการติดตั้งดูนะครับว่าแอปนี้หายไหม ยังไม่หายนะครับนี่แสดงว่าไวรัสตัวหลักตัวใหญ่มันยังไม่ออกนะครับเรียกแบบบ้านๆเลยนะ ให้เราพยายามเคลียร์แอปออกนะครับเคลียร์แอปออกปัดทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็เคลียร์แอปออกทีนึง นี่ครับถอนการติดตั้งให้ได้นะครับทีละแอปนะ2048ไปแล้วนะครับแอปนี้ มาดูแอปต่อมานะครับ BP อะไรไม่รู้นะครับนี่ หน้าตาแปลกๆนะครับเพิ่งทำงานมานะตัวนี้ถอนได้เลยนะครับถอนการติดตั้งได้เลย นี่ครับก็จะไปอย่างช้าๆนะครับก็จะไล่แบบละเอียดเลยนะคลิปนี้ แอปต่อมานะครับสัญลักษณ์รูปตัว X นี่ครับเกี่ยวกับ Wallpaper นะ ถอนออกได้เลยนะครับ 4K Wallpaper Pro นี่ครับถอนออกได้เลยสังเกตนะครับไอ้3ตัวหลักออกไปแล้วนะครับตอนนี้โฆษณาแทบจะไม่เด้งแล้วนะเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับแอปหนึ่งนะครับ18บวกนะถอนได้เลยนะครับถอนการติดตั้งได้เลยข้อแนะนำนะครับที่สำคัญเลยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าแอปอะไรคืออะไรนะครับไล่ไปทีละแอปเลย ก็จำไว้ดีๆนะครับแอประบบจะไม่สามารถถอนการติดตั้งได้นะครับนี่ครับอย่างตัวนี้นะเป็นแอป Security พวกนี้ลบออกให้หมดเลยนะครับ มันไม่ใช่มาช่วยเรานะครับมันมาสร้างภาระให้เครื่องของเรามาดูตัวอย่างแอปเข็มทิศนี่ครับไม่มีการถอนการติดตั้งนะแสดงว่าเป็นแอประบบที่มากับ ROM หรือว่าโปรแกรมของ realme นี่ครับ ถอนไม่ได้นะครับเครื่องคิดเลขนี่เห็นไหมครับ ไม่ต้องกลัวนะครับไล่ไปทีละแอปเลยทีละแอปแอปต่อแอปไปเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าแอปอะไรคืออะไร ถอนได้ให้ถอน ไม่เล่นก็คือถอนนะครับนี่ครับสินเชื่อ KK ถอนไปเลยครับ พอดีเป็นเครื่องลูกค้านะครับบางอย่างเราต้องถามนะครับถามก่อนที่จะถอนนะเผื่อไปเจอแอปโรงงานแอปพนักงานต่างๆที่เราไม่เคยเห็นนะครับนี่ แอปนี้ก็จะเป็นแอประบบนะครับ ถอนไม่ได้นะนี่ครับ อย่างแอดมินเองนะครับ บางทีก็หลงบ้างนะครับ กดเข้าไปดูนี่ Agoda นี่ไม่ใช่ไวรัสนะครับ แต่ว่าหนักเครื่องนะ เราไม่ได้เคยได้ใช้เลยนะ ตอนนี้แอปไวรัสตัวหลักนะครับ หายไปแล้วนะ สิ่งที่เหลือนะครับ เราจะมาไล่ลบแอปที่ไม่ได้ใช้งานหรือว่าแอปขยะนะครับทำให้ ROM ทำให้เครื่องเราเร็วกว่าเดิม ได้หน่วยความจำเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับถอนไปเลยนะ ถอนไปเลย ก็จะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับทำให้ดูเรื่อยๆนะ นี่ครับไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเลย ก็ย้ำอีกนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะ ว่าแอปอะไรคืออะไร คือไล่ไปทีละตัวเลยนะครับ ไล่ไปแท็บทีละตัวทีละตัวเลยนะครับนี่ครับนี่ครับอย่างแอป A-Money แอดมินก็ไม่เคยเห็นนะ ถามลูกค้าไม่เคยใช้ครับถอนไปเลยนะครับ ก็จะปรับความเร็ววิดีโอนะครับไปอย่างรวดเร็วเลยนะนี่ครับเนื่องจากมีค่อนข้างเยอะนะครับ ถอนได้ให้ถอนนะครับ ถอนได้ให้ถอน ไม่ต้องคิดมากนะครับ ถามตัวเราเองเลยที่เป็นคนใช้งานเองนะครับ ว่าแอปนี้มาได้ยังไงใช้งานได้หรือเปล่า นอกจากพวก YouTube Facebook Line Google TikTok ต่างๆนะครับ ธนาคารต่างๆ คือแอปที่จำเป็นไม่เกี่ยวกับไวรัสนะครับ แล้วก็จะเก็บไว้ในเครื่อง ยิ่งเก็บไว้น้อยยิ่งดีนะครับ เครื่องจะได้เบาตัว และก็เร็วขึ้นนะครับ ไม่อืดไม่ค้าง สิ่งสำคัญนะครับ แอปเกี่ยวกับ Security ไม้กวาด Wallpaper พวกนี้นะครับ เกี่ยวกับคีย์บอร์ดต่างๆ หรือว่าหน้าตาแปลกๆนะครับ ถอนออกให้หมดเลยนะนี่ครับเลมอน8ถอนไปเลยนะ ก็จะเป็นแนวทางนะครับ ให้เพื่อนๆได้ทำตามนะครับนี่ครับใจเย็นนะ ทุกยี่ห้อทำเหมือนกันนะครับ เข้าไปที่การตั้งค่าจัดการแอปนะครับ แล้วก็ถอนออกไปเลยนะ ไวรัสพวกนี้นะครับ เป็นโฆษณาที่เด้งขึ้นมา มันจะไม่ฝังไว้กับ ROM เครื่องนะครับ สามารถถอนได้มากับแอป แค่เราถอนการติดตั้ง ไวรัสโฆษณาต่างๆนะครับ ก็จะหายไปเลยนะ ก็จะไม่มารบกวนใจเราอีก เรามาดูแอป Market นะครับแอป Market แอป Market นะครับนี่ครับ ให้เราปิดนะครับ กดเข้าไปเลย เข้าไปที่จุดไข่ปลา 3 จุดนะครับ ด้านบนนะครับ ถอนการติดตั้งและอัปเดตนะ เพราะว่าแอปนี้นะครับจะคล้ายๆกับแอปของ Oppo เลยนะ ปิดการแจ้งเตือนไปเลยครับนี่ครับ ย้อนกลับไปนิดนึง แล้วก็ปิดการใช้งานไปเลยครับนี่ครับ แทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะ ส่วนทางด้าน vivo ก็จะเป็น V App Store เหมือนกันนะครับ ให้เราทำการปิดไปเลย ยี่ห้อที่เจอบ่อยนะครับ ก็จะเป็น Oppo vivo นี่แหละครับที่มี store ของตัวเอง แอปบางแอปนะครับไม่ปลอดภัยก็ยังสร้างก็ยังลงมาให้เราใช้นะครับนี่ครับ ข้อแนะนำนะครับ ปรับปรุงหน่อยนะครับสำหรับผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือนะ V App Store Market ของ Oppo พวกนี้นะครับ Oppo vivo เลยตัวหลักๆเลยนะครับ ส่วน Samsung Redmi ต่างๆ หลักการคล้ายๆกันนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาลองเข้า SCB ดู ก่อนหน้านี้เข้าไม่ได้นะครับ โดนไวรัสกินนะ นี่ครับ SCB ก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Tira Mobile ไว้หน่อยนะครับ มีปัญหามีไวรัสตัวใหม่เข้ามานะครับแอดมินจะมาอัปเดตวิธีการแก้ไขให้ดูอีกทีนึง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ